ทุกคนหาผมเจอหรือเปล่าครับ จะเอตัวเองนะครับผมก็ อยู่นี่นะรีบเฉลยนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะหาเจอก่อนนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ราวสัปดาห์ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็เนื่องจากว่า ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องเรามาอย่างเนิ่นนาน นั่นก็คือความขี้เกียจนั่นเองนะฮะ ความขี้เกียจชนะทุกสิ่งนะครับผม ก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ก็เลย ไม่ได้อัดสักทีนะ ก็ มันต้องอยู่ที่ว่า เขาเรียกว่าไฟนะครับผมในการทำงานนะครับ มีไฟตอนไหนก็อัดตอนนั้นนะฮะ เกือบโดน นะครับผม ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีไฟแล้วก็กลับมาอัดนะครับผมนิดหน่อย ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวคนดูรอนานนะครับผม ใครรอมึงกันละพี่ เอาเลย อย่าพูดแบบนั้นสิ ว้าว ครับ แล้วตอนนี้นะฮะเราก็มาสู่ ดาวเคราะห์ดวงใหม่แล้วนะครับ ก็คือดาวเคราะห์แมวเขียวนั่นเองนะ เมื่อกี้ทุกคนไม่เห็นใช่ไหมครับผม ถูกต้องละ เมื่อกี้ทุกคนแค่ตาฝาดนะ เหมือนว่าเราจะมีของเล่นใหม่นะ นั่นก็คือ ปืนแคนนอนนะฮะ ที่ยิงลูกไฟออกมา โอเคนะครับผม จากการที่ผมไปเซอร์เวย์มา นิดหน่อยนะครับ เหมือนว่าดาว เกมนี้จะมีดาวเคราะห์ไม่มากนะฮะ ก็น่าจะเล่นจบได้ ภายในไม่กี่คลิปนะครับผม ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะว่าสุดท้ายแล้วน้องเขาจะได้กลับไป ที่บ้านเดิมหรือไม่ ด้านซ้ายเหมือนจะมีทางลับ โอเค เราจะดูแบบจริงจังเกินไปหรือเปล่า <laughs> จะผ่านรัวๆอะไรอย่างเงี้ยเลย โอ้ เราได้ทำการวิวัฒนาการขึ้นมาแล้วนะฮะ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมาอย่างเนิ่นนาน โอเคครับ ผ่านอีกแล้วนะ พูด อะไรเรื่อยเปื่อยนะฮะ พูดถึงอะไร ช่วงนี้ก็ สงกรานต์นะครับผมก็ เอ้ย จะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้ มันก็สงกรานต์ก็จริงแต่ตอนที่อัดมันเป็นตอนสงกรานต์ แต่ไม่รู้ว่าได้ลงตอนไหนนะฮะ เอาเป็นว่า ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ เล่นน้ำนะครับ อย่าง มีความสุขนะฮะ ก็ระวัง อากาศที่ร้อนด้วย โรคลมแดดนั่นเองนะฮะ ทุกคนก็ระวังระมัดระวังกันด้วยนะครับ หรือว่าใครจะไปเที่ยวที่ไหนไกลๆนะฮะ ก็ ศึกษาเส้นทางให้เนี่ย พูดอะไรเนี่ย ก็ให้ทุกคนระมัดระวังนะครับผม โอเค ผ่าน เอาละหมดเรื่องคุยแล้วไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร แต่ช่วงนี้ทุกคนใกล้เปิดเทอมกันหรือยังฮะโรงเรียนผมก็เฮือ เราต้องรอให้ขึ้นก่อน ตอนนี้โรงเรียนของผมก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับผมเอา เมื่อกี้มันนึกว่าปุ่มโดนดักเฉยเลย โอเค นะมันจะมีปูดักเรานะฮะ เราต้องรอก่อน เชฟ ด้านบนก็เหมือนจะเป็นปูอีกตัวนึงครับ อ่าฮะ โอ้โห มันชนโดนด้วยเหรอเนี่ย โอเค เนี่ยเป็นเงี้ยฮะ โอ้โหเริ่มลุกลี้ลุกลนฮะเราต้องใจเย็นๆฮะทำสมาธิก่อนฮะ การมีสตินั้นเป็นสิ่งอันดีงามครับเราต้องใจเย็นๆฮะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับผมเดินทางสายกลาง ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละ ครับผม กระโดดขึ้นไปลอดตัวด้านบนลงมา ตรงนี้นะฮะเหมือนต้อง โดดหลบโอเค เก็บ โอ้เฮ้ย โอเคมัน ตาเมื่อกี้นะจริงมันควรจะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้เกมไม่โดนเฉยเลย อันนี้ก็ไม่ต้องรีบนะฮะรอมันขึ้นไปก่อน เอกะจังหวะให้ดีฮะ โอเคครับผม กล่องมันจะไม่ถูกทำลายโอเค ลงไปดูก่อน เหมือนว่าเราต้องดันกล่องนะครับไปที่ปุ่มนะครับผม โอเค ค่อยๆดันไปนะครับผม play safe โอเคเอ้ย เอาละเอาละ โอเคเปิดละ เมื่อกี้เหมือนเห็นทางซ้าย จะมีอ๋อทางขวาจะเป็น ประตูวาร์ปนะทางซ้ายน่าจะเป็น ให้ไปเก็บมงกุฎนะครับผม โอ้โห กระโดดไม่ติดเฉยเลยเมื่อกี้นี้ นะฮะทางซ้ายเหมือนจะ ให้ไปเก็บมงกุฎได้นะโอเค ก็ทำเหมือนเดิมครับผม ใจเย็นๆฮะไม่ต้องรีบร้อน พูดถึงรีบร้อนฮะอากาศตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับผมก็40 องศา นะครับผมโดยประมาณ ถือว่าร้อนเป็นอย่างมากนะฮะตอนกลางคืนนี่แบบว่าแทบอยากกรี๊ดนะครับผม นอนอยู่นี้นึกว่า ฝันร้ายนะว่าอยู่ในเตาอบที่จริงแล้วคุณไม่ได้ฝันหรอกครับ คุณอยู่ในเตาอบจริงๆนะฮะ <laughs> ร้อนมาก โอเคครับมงกุฎ โอ้โห ไม่ทันจะมีอันนั้นล่วงมา ฮะ เราต้อง อ้าว เฮ้ย เก็บมงกุฎไม่ได้ เหมือนล่อแล้วเราจะไม่ได้นะ เหมือนว่าต้องไปแบบว่าช็อตเดียวเลย โอ้ ให้ตายเถอะพระเจ้าช่วย รีครับรี โอเคนะ เอาใหม่ โอ้ยเฉียว นิดเดียว โอเคครับผม แล้วเราก็จะไปเหยียบสวิตช์ด้านขวา โอเค เราก็จะไปเก็บมงกุฎทางด้านซ้าย เหมือนว่าต้องแบบว่าชิบชับในช็อตเดียวนะฮะ แล้วก็กระโดดข้ามมาเลย ต้องรอจังหวะ โอเคได้ละ ถือว่าสวยงามมากฮะ และที่เหลือก็คือยาโดน ปืนใหญ่ยิงนั่นเองฮะ โอเค ผ่านครับผม ด่านต่อไป กุญแจละ เหือ กุญแจเป็นตัวหลอก โอเค ครับ อ๋อ มันจะเปิดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอเค โอเคครับ โอ้ โอ้โห ไม่ทัน เอื้อ เรียบร้อย เหมือนมาเก็บแล้วต้องแบบว่า เล่นกับความเร็วนะฮะด่านนี้ แล้วเมื่อกี้ผมจะร่อนทำไมวะ ผมไม่เข้าใจ โอเค โดดหลบก็พอ อยู่ไกลๆนะฮะ เราจะได้หลบทัน โอเค ตอนนี้ให้รีบไปครับผม รอน โอเคครับ รีบโดดครับ รีบโดด เว้ย หลบซิกแซก หน่อย นิดหน่อย โอเคครับผม ขึ้นได้เปล่า โอเค ขึ้นไม่ได้ฮะ เหมือนทำทางเหมือนให้ขึ้นได้เลย ด่านนี้อะไรเอ่ย ด่านกล่อง กล่องจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ โอเค ไปสู่ความตายนั่นเองฮะ กล่องทางดักนั่นเอง ดักไฟ ตัวเบิ่มเริ่มเลยเมื่อกี้นี้ โอเคนะฮะ ก็ค่อยๆลงไป เช็คดูด่านกันนะฮะ การตายนะฮะ เป็นการแบบว่าเช็คด่านนะฮะว่ามีอุปสรรคอะไรนะ ตรงนี้ก็มีหิน โอเค มงกุฎครับผม อ๋อ มีอันนี้ยิงมา แล้วผมจะหลบยังไงครับเนี่ย มันยิงมาขนาดนั้นเลยนะ หรือว่าเราต้องรีบไป โอเค อันนี้ล่อเสียเวลาละ กระโดดไปเลยแล้วกันนี่ เหมือนว่าต้องเล่นกับความเร็วนะฮะเรื่องนี้แหละด่านนี้ นี่ไปเลยเราต้องไม่เก็บนะครับผมมาแล้วก็อย่าเหยียบปุ่มด้วยนะฮะ โอเคครับโอเคประมาณนี้ครับผม ก็ค่อยๆดูครับว่ามีกับดักอะไรอีกหรือเปล่า โอเคไม่มีนะฮะ โอ้โหกว่าจะผ่านมาได้ แทบเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็น ขึ้นและลง โอ้โหพลาดละเสียงจังหวะไม่ทัน ต้องรอมันขึ้น ขึ้น แล้วก็ไปจังหวะนี้เลย โดดไม่โดนอีกละโอ้โหเรียบร้อยเลย เดี๋ยวก่อนนะจังหวะนี้ ทันแล้ว ทันอยู่ทันอยู่ แล้วก็มีระวังหนามตุ้มจิ๋วนะที่มันแกว่งอยู่ อ่ะเฮ้อ รีบเกินรีบเกินเมื่อกี้นี้ ใจเย็นฮะใจเย็น โอเค อันนี้ฮะ กระโดดไป ชึบ หนามขึ้นมาพอดี โอเคฮะ ค่อยเปลี่ยนค่อยๆไป ร่อนไปแล้วครับผม เอ๊ะ มันถ้าผมไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วโดนหนีบผมจะตายไหมเนี่ย ไม่รู้ นิดเดียวนิดเดียวเขียงเราไม่ได้อยู่ ดวงยังมีอยู่นะฮะ โอเคครับผม มงกุฎอยู่ด้านบน แต่ไม่รู้จะขึ้นไปเอายังไงนะฮะ อ้าว แล้วทำไม ผมถึงกระโดดไปอย่างนั้นก็มิอาจทราบได้นะฮะ โอเคครับผม โอเค กลับมาอีกครั้งนะฮะ วันนี้ต้องรอจังหวะ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป โดดครับผมโดด ตรงนี้เหมือนว่าจะต้องมากดลำดับสุดท้ายนะต้องไปด้านซ้ายก่อน โอเค ปืนใหญ่แบบดับเบิลเฮือ ไม่ถึงไม่ถึงการจังหวะพลาด โอเคครับ จังหวะนี้แหละ เฉียวหัวไปนิดเดียว โอเคมันต้องดันกล่อง ไป <coughs> โอเคครับ ด้านบนนั่นเหมือนมีอะไรหรือเปล่านะ ขึ้นได้หรือเปล่านะ มันจะขึ้นไม่ได้ ก็หลบไฟให้ดีๆโอ้โหเฉียวไปเฉียวมา เปิดครับผม ตอนนี้ขอผ่านก่อนนะมงกุฎนั้นไม่รู้จะเอายังไงนะ ผ่านด่านให้ได้กันเถอะตอนนี้ โอเคครับผม